Modric. Toni Kroos. It's Kroos! Oh, brilliant! Kroos plays it long. Going for goal! Goal! Based on the, the promise we've seen through the first forty-five. Kroos! Character, rather than let their heads
สวัสดีครับทุกคนพบกับผม bomzaghi4 นะครับในคลิปนี้เนี่ยก็จะพามาดูนักเตะที่ผมยังไม่เคยรีวิวมาก่อนในเวอร์ชัน Featured Players นะครับผมมิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมนีของเรอัลมาดริดครับโทนี่ โครสนะครับผมเป็น Featured Players ของเรอัลมาดริด Club Selection รอบปัจจุบันนี้เองนะครับเดี๋ยวไปดูว่าจะเก่งหรือเปล่าน่าสนใจไหมนะครับสำหรับโทนี่ โครสนะครับผมจะเป็นนักเตะตำแหน่งกองกลางตัวกลางหรือว่า ซี เอ็ม เอฟ นะครับผมวัย ยี่สิบเก้า ปี เมื่อเราทำเลเวลตันเนี่ยเขาจะมี Overall อยู่ที่ เก้าสิบหก นะครับ ณ ตำแหน่ง ซี เอ็ม เอฟ นะครับผมก็อายุอานาม ยี่สิบเก้า ปีแล้วก็เลยไม่ได้เปลืองไอเทม Special Trainer มากมายนักนะฮะท่านผู้ชมในการที่จะทำเลเวลตันนะ ตามโปรไฟล์ของเขาเนี่ยสามารถเล่น เอ เอ็ม เอฟ ดี เอ็ม เอฟ แอล เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ได้ด้วยนะ มิดฟิลด์ฝั่งซ้ายฝั่งขวาบนล่างนะฮะท่านผู้ชม คือถ้าเป็น ดี เอ็ม เอฟ เนี่ยค่าพลังจะ drop ลงมา เก้าสิบสี่ นะ ถ้าเป็นผู้เล่นแนวรุกเนี่ยก็จะ drop ลงไปเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวลองสลับไปแผนที่มีมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายขวานะฮะ ถ้าเป็นมิดฟิลด์ฝั่งขวา โอ้โห แปดสิบห้า เลยครับ อาร์ เอ็ม เอฟ นะ แปดสิบห้า เลยนะครับผม drop ลงไปเยอะเลย รวมถึง แอล เอ็ม เอฟ ด้วยนะฮะ แปดสิบห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดค่าพลังกันครับผมว่าทำไมไม่เหมาะกับมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายขวา หรือมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ สำหรับค่าพลังของโทนี่ โครสนะครับ เมื่อเราทำเลเวลตันเนี่ยความสามารถในการเล่นเกมรุกนะครับผมอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด เท่านั้นนะฮะ นี่เป็นสาเหตุที่ไม่เหมาะกับ เอ เอ็ม เอฟ นะครับผม แต่ว่า ball control นะครับผม แปดสิบ อ่า เก้าสิบเก้า เต็ม max เลยทีเดียวนะฮะ สูงมากนะครับ ball control การควบคุมบอล แต่ว่ามันตรงกันข้ามครับ dribbling กับ tight possession น้อยมากนะ แปดสิบห้า แปดสิบแปด ผมถือว่าน้อยนะฮะ ถ้าเป็น ซี เอ็ม เอฟ แล้วมีค่าพลังประมาณนี้ แต่จุดเด่นของโทนี่ โครสอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการต่อบอลครับไม่ว่าจะเป็นส่งบอลสั้น ส่งบอลยาวนะครับผม low pass และ lofted pass นะครับ เก้าสิบเก้า เก้าสิบเจ็ด นะฮะ นี่เป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้วนะครับ finishing นะฮะ อยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับ แปดสิบหก นะฮะ set piece taking ก็ยังยิงลูกฟรีคิกได้บ้างนะครับ ลูกปั่นใจก็ เก้าสิบ นะฮะท่านผู้ชม kicking power เก้าสิบสาม นะ ยิงแรงพอสมควรนะครับ แต่ว่าจุดอ่อนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ speed ครับ เป็นนักเตะที่มีความเร็วน้อยนะครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งน้อยเหมือนกันนะฮะ balance ด้วยนะครับ แปดสิบห้า เท่านั้นนะครับ ความอึดก็ เกือบน้อยนะ แปดสิบแปด ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น้อยนะฮะท่านผู้ชม การเล่นเกมรับเนี่ยไม่ใช่จุดดีของเขาเลยนะฮะ อันนี้น่าเป็นห่วงนิดหนึ่งการเล่นเกมรับนะฮะ เพราะว่า ซี เอ็ม เอฟ อาจจะต้องใช้จังหวะในการตัดบอลบ้างนะสำหรับสกิลนะครับ โทนี่โครสมีสกิลเต็ม max สิบ สกิลครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นสกิลยิงนะ มีทั้ง long range drive long range shooting rising shot first time shot แล้วก็สกิลส่งบอลครับ one touch pass through passing weighted pass นะครับ pinpoint crossing low rated pass โอ้โห สกิลส่ง สกิลยิงเต็ม max ครับ แล้วก็มีสกิลสกัดบอลมา หนึ่ง สกิล interception นะครับ playing style จะเป็น orchestrator นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผมว่ามีความแตกต่างแล้วก็มีจุดเด่นจุดด้อยยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ท่านผู้ชมจะเลือกใช้นักเตะแต่ละคนในเกมเนี่ยจะต้องเข้าใจ playing style ของนักเตะแต่ละคนก่อนนะครับ ผมได้เคยทำคลิปแปลความหมายแล้วก็ยกตัวอย่างนักเตะแต่ละ playing style ไว้แล้วนะครับ ผมสามารถคลิกที่รูปตัว i ด้านขวามือบนได้เลย ถ้าเกิดว่าอยากจะดูเพิ่มเติมนะฮะ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมสำหรับ playing style ของ Toni Kroos ก่อนนะครับ โทนี่โครสจะมี playing style เป็น orchestrator นะฮะ แปลตรงๆตัวก็คือเป็นนักประพันธ์นะครับ แต่ในที่นี้นะฮะในโลกของฟุตบอลเนี่ย orchestrator หมายถึงตัว playmaker ตัวต่ำครับ ตัว playmaker ตัวต่ำคืออะไรครับ ต้องเข้าใจ playmaker ก่อนนะฮะ playmaker คือตัวทำเกมนะฮะ ตัวทำเกมครับ แปลความหมายตรงๆตัวเลยนะ เป็นคนที่คอยทำเกมนะครับ คนสร้างสรรค์เกมนะฮะ Playing Style ของ Playmaker มันจะมี Creative Playmaker แล้วก็จะคล้ายๆกันก็คือ Classic Number สิบ นะ จะคล้ายๆกันนะครับ เป็นตัวสร้างสรรค์เกมนะฮะท่านผู้ชม แต่ส่วนใหญ่ Creative Playmaker กับ Classic Number สิบ เนี่ยจะยืนสูงนะครับ อาจจะเป็นตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ Midfield ตัวรุก หรือว่า เอส เอส กองหน้าตัวต่ำนะ ส่วนใหญ่จะเป็นตำแหน่งนั้นนะ แต่ถ้าเป็นตัว Playmaker ที่ยืนต่ำนะฮะ ยืนตรงกลางนะครับ ไม่ได้ยืนไม่ได้ยืนสูงเกินไป แล้วก็ไม่ได้ยืนต่ำเกินไปนะครับ เราเรียกว่า Orchestrator นะฮะ ดังนั้นนะครับผมความสามารถของ Orchestrator ก็จะคล้ายๆกับ เอ เอ็ม เอฟ นะครับ คือเป็นนักเตะที่มีความเปราะบางนิดนึงนะครับ ไม่ได้มีความเร็วนะฮะ แต่มีจุดเด่นในเรื่องของการครองบอลที่ดีนะครับผมมีการเปิดบอลวางบอลที่แม่นยำรวมถึงมีทักษะในการยิงระยะไกลได้ด้วยนะครับ นี่คือจุดเด่นของ Orchestrator แล้วก็เป็นจุดเด่นของ โทนี่ โครส ด้วยนะครับสำหรับนักเตะที่มี Playing Style คล้ายๆกับ โทนี่ โครส นะฮะ ก็คือตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยก็จะมีชาบี้เอเนเดสนะครับตำนานของบาร์ซ่าลูก้าโมดริชนะครับเรอัลมาดริดเหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็นมิเรเลียมเปียนิสนะครับเปียนิสเนี่ยถึงแม้จะเป็น ดี เอ็ม เอฟ นะครับแต่ว่า Playing Style ของเขาก็เป็น Orchestrator นะฮะไม่ได้มีความแข็งแกร่งแล้วก็ไม่ได้มีทักษะในการเล่นเกมรับนะฮะแต่ว่ายืนต่ำเป็นตัวบัญชาการในการทำเกมรุก แต่ว่ายืนต่ำเป็น Playmaker ตัวต่ำเท่านั้นเองหรือแม้กระทั่งเฟรงกี้เดยองนะครับพอลสโคกุนโดกันนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะฮะ Playing Style ก็เหมือนกับโทนี่โครสนะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อท่านผู้ชมเข้าใจ playing style ของโทนี่ โครสแล้วนะครับก็น่าจะเดาออกแล้วเนาะว่าโทนี่ โครสเนี่ยจะมีจุดอ่อนยังไง แล้วก็มีจุดแข็งยังไงนะครับมาดูจุดแข็งกันก่อนครับแน่นอนครับเป็น playmaker ตัวต่ำที่มีการวางบอลที่แม่นยำมากครับดูจังหวะนี้ครับยกบอลให้กับแฮร์รี่เคนได้อย่างเหมาะเจาะทีเดียวครับ เขามีความสามารถมีค่าพลังในการวางบอลทั้งส่งสั้นส่งยาวเนี่ยสูงมากนะครับแล้วที่สำคัญครับมี skill ความสามารถในการผ่านบอลที่แม่นยำครบครันครับผมไม่ว่าจะเป็น skill one touch pass นะครับส่งชิ่งจังหวะเดียวนะครับ through passing นะครับการไหลบอลการแทงทะลุช่อง weighted pass นะครับผมการส่งบอลด้วยน้ำหนักที่แม่นยำหรือว่า pinpoint crossing นะครับผมการโยนข้ามฟากที่แม่นยำหรืออาจจะมี no look pass ด้วยนะครับผมส่งแบบไม่มองเพื่อเพิ่มอรรถรสในการเล่นนะฮะรวมถึง low lofted pass นะครับคือการส่งระยะสั้นที่แม่นยำนะฮะการส่งบอลสั้นการวางบอลระดับอกอะระดับระดับพุงระดับอกอะที่แม่นยำนะฮะท่านผู้ชมนี่เป็น skill ที่ผ่านบอลส่งบอลโทนี่ โครสมีครบครันครับมีทุก skill แน่นอนครับเป็นเทพของการส่งบอลนะครับผมสำหรับโทนี่ โครสนะครับแต่ทีนี้ จุดเด่นของเขาไม่ใช่เพียงแค่การวางบอลการผ่านบอลที่แม่นยำครับผมโทนี่ โครสยังเป็นมิดฟิลด์ที่ยิงไกลได้ดีครับผมมี skill ยิงสนับสนุนไม่ว่าจะเป็น long range drive นะครับถ้าท่านผู้ชมชอบที่จะปั่นนะฮะจังหวะบางจังหวะอาจจะต้องใช้วิธีปั่นเนี่ยก็มี skill ปั่นแล้วก็มีค่าพลังในการปั่นหรือ curl ดีด้วยนะครับหรือว่าถ้าจะยิงกุ้งๆอย่าง long range shooting หรือว่ายิงเหินๆยิงแรงๆอย่าง rising shot หรือว่าบางจังหวะอาจจะต้องยิงปั่นอย่าง long range drive เนี่ยโทนี่ โครสมี skill ยิงพวกนี้ครบครันครับเดี๋ยวดูจังหวะนี้ฮะ แตะหลบนะครับผมแล้วก็ long range drive ครับเป็นการปั่นไกลนะแต่เสียดายลูกนี้ไม่เข้า ถ้าจะใช้ long range drive นะครับโทนี่ โครสเป็นนักเตะที่ถนัดเท้าขวานะฮะให้ไปยืนด้านซ้ายดีกว่านะครับเพราะบางจังหวะมันจะล็อกเข้าเท้าขวานะฮะจะเพิ่มโอกาสการยิง long range drive ได้มากขึ้นนะครับ แต่ว่ามันมีเรื่องหนึ่งครับที่เป็นจุดเด่นแล้วก็เป็นจุดอ่อนของโทนี่ โครสไปในตัวเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการควบคุมบอลกับการเลี้ยงบอลนะฮะโดยปกติค่าพลังนี้นะฮะจะไปในทิศทางเดียวกันเนาะบางคนนักเตะบางคนที่มีการเลี้ยงบอลดีๆก็จะมีการควบคุมบอลที่ดีนะฮะแต่ว่าโทนี่ โครสนะครับมีการควบคุมบอล เก้าสิบเก้า หรือว่า ball control นะฮะ เก้าสิบเก้า เต็ม max ครับแต่ว่าการเลี้ยงบอลเนี่ยน้อยมากนะผมใช้คำว่าน้อยมากเพราะว่านี่เป็นตำแหน่ง playmaker ตัวต่ำนะฮะน่าจะต้องครองบอลได้ดีแต่ว่าโทนี่ โครสนะครับครองบอลไม่ดีนะฮะ ball control เก้าสิบเก้า จริงครับจังหวะ ball control ก็คือจังหวะที่รับบอลนะครับผมหรือว่าบอลขลุกขลิกอยู่กับตัวจังหวะที่ต้องควบคุมบอลนะฮะไม่ได้เลี้ยงบอลนะถ้าเลี้ยงบอลก็จะเป็นค่าพลัง dribbling แล้วก็การเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำหรือ tight possession เนี่ยมันตรงกันข้ามครับ ball control โทนี่ โครส เก้าสิบเก้า นะฮะแต่ว่าเลี้ยงบอล แปดสิบห้า เท่านั้นน่ะแล้วก็เลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำก็ แปดสิบแปด รวมถึง balance นะครับผมก็น้อยนะครับ balance ก็น้อยทำให้จังหวะการเลี้ยงบอลนะครับการพลิกเนี่ยนี่เป็นจุดอ่อนของโทนี่ โครสนะครับหลายๆจังหวะเสียบอลบ่อยครั้งนะฮะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่จะ ฝืนเลี้ยงบอลครองบอลไปกับเท้านะฮะใช้โทนี่โครสเนี่ยพาบอลไปเองอันนี้อาจจะเล่นลำบากนะครับผมเขาครองบอลไม่ค่อยดีนะฮะแต่ว่าจังหวะที่นิ่ง
Great consequence massive interest these parts.
จังหวะที่ยืนอยู่กับที่รับบอลแล้วผ่านบอลรับบอลแล้วเปิดบอล
Came sparking a tremendous strike there, and I think it's fair to add he just wasn't expecting it.
ทำชิ่งอะไรพวกนี้เขาทำได้ดีเพราะว่า ball control เก้า สิบเก้านะครับนั่น หมายความว่า สไตล์การเล่นที่เหมาะสมของโทนี่โครสนะครับท่านผู้ชมอย่าอย่าใช้หลายจังหวะนะฮะได้บอลแล้วหาช่องผ่านบอลให้ไวนะครับผมเปิดบอลให้ไวทำชิ่ง one two ให้ไวหรือว่าโยนยาวให้ไวนะครับให้แม่นยำนะฮะอย่าใช้โทนี่โครสลากจี้ไปเองนะฮะท่านผู้ชมเขาไม่เหมาะนะฮะอาจจะต้องให้ตัวอื่นเป็นตัวทำเกมขึ้นไปนะครับเขายืนอยู่ตรงกลางอ่ะดีแล้วนะครับไม่ต้องใช้เขาลากจี้ขึ้นไป สูงนะฮะแ
Is second to none, Peter.
ต่บางจังหวะ ถ้าเกิดว่าเติมเกมรุกขึ้น
He can ping it out to either wing with wonderful accuracy or play a cute through ball into the box when under a lot of pressure.
ไปแล้วสนับสนุนในการยิงไกลนะครับโท นี่โครสเป็นประโยชน์ อย่างยิ่งนะครับ แล้วจุดอ่อน ของ playmaker หรือว่าจะเป็น playmaker ตัว ต่ำก็คือความแข็งแกร่งกับความเร็วครับโทนี่โครสเนี่ยมีความเร็วน้อยมากนะฮะแล้วมีความแข็งแกร่งน้อยรวมถึงมีความอึดน้อยด้วยนะครับในช่วงท้ายเกม
His team Likely to make a mistake. I think sometimes when body becomes tired, the brain goes with it.
โทนี่โคร สหมดแรงครับ คือนักเตะแต่ละคนนะครับเขา
I think that's happening in this case.
ก็มีจุดเด่นจุดด้อยกันแตกต่างออกไปเนาะน้อยคนมากนะครับผมที่จะเป็นตัวโกงแล้วก็มีความ perfect ในทุกๆด้านนะฮะท่านผู้ชมแต่โทนี่โครสนะครับอย่างที่บอกครับถ้าจะเล่นให้เก่งนะฮะอย่าเล่นหลายจังหวะนะครับอย่าใช้โทนี่โครสนะครับเลี้ยงบอลไปเองนะฮะต้องใช้โทนี่โครสเป็นตัวบัญชาการเนาะเป็นตัวผ่านบอลเปิดบอลเชื่อมเกมนะครับผมเปลี่ยนเกมรับเป็นเกมรุกนะฮะอันนี้โทนี่โครสถนัดหรือว่าอาจจะใช้บางจังหวะที่เติมเกมรุกขึ้นไปแล้วสนับสนุนในการยิงไกลนะครับอันนี้ก็ทำได้ดีนะฮะท่านผู้ชมนี่คือจุดเด่นของเขานะครับโอเคนะครับสำหรับความสามารถโดยรวมของโทนี่โครสนะฮะผมให้ แปดจุดห้า นะครับผมคือไม่ได้โดดเด่นมากมายนักนะฮะแต่ว่าก็มีจุดอ่อนที่ถ้าท่านผู้ชมฝึกฝนเป็นอย่างดีนะครับผมก็เล่นโทนี่โครสให้เก่งได้นะครับผมแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับดังนั้นการเล่นง่ายนะครับผมก็ให้ แปดจุดห้า เช่นกันนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
And to devastating effect. Quite no argument from me on that one. Kroos tries to get it forward quickly. Shoots! Oh, fine stop from the